มอสกินซ่า มอสกินซ่า
มอสตามสั่ง สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
เดินมากันเหนื่อยแล้วครับ ตอนนี้ต้องหาอะไรใส่เข้าท้องหน่อย ชีวิตอย่างผมนะครับ นักร้องศิลปินก็ต้องหาของดีๆ เข้าไปใส่เข้าไปในปาก เพราะฉะนั้นนะครับของดีๆที่ผมว่านี้ <laughs> Sukishi ครับ เพราะวันนี้สไตล์เกาหลีทุกอย่าง สวัสดีครับผม 안녕하세요 ตรงนี้นะครับ โอ้โห เอาละ ครับผม แหม พนักงานต้อนรับน่ารักนะครับ คือมีอะไรสอบถามได้นะครับ แต่ที่นี่ ผมขอย้ำเลยนะครับว่า ให้ทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย เน้นไปที่เนื้อย่างครับ
ขออนุญาตนะคะเนื้อหมูดำหมักซอสแดงไหเกาหลีค่ะ
ครับ อันนี้ใช่ไหมครับที่เป็นสิทธิพิเศษ กระซิบนะครับคุณผู้ชมนะครับ ใครที่ใช้ AIS นะครับ ถ้าเกิดว่ามาที่ Sukishi เนี่ย นี่ครับกดดอกจัน545แล้วก็ดอกจันแล้วก็กด105แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ แล้วเขาจะส่งรหัสแบบนี้ครับ ยืนยันกับทางร้าน Sukishi ครับ แค่นี้คุณก็จะได้หมูดำหมักซอสแดง1ไหก็จะรับ เก๊กฮวย1แก้วกับ refill เติมไม่อั้นเติมเท่าไหร่ก็ได้กินได้ตลอดคืนอยากจะกินเท่าไหร่ก็ได้ นี่เองง่ายๆ แต่ความพิเศษของอันนี้นะครับ นี่ดูครับอันนี้คือเนื้อหมูดำคุโรบุตะ แล้วก็ราดซอสสไตล์เกาหลีนะครับแล้วก็นี่ จัดใส่ไหอย่างดี อ่ะนี่คือความพิเศษนะครับแล้วก็ย่างในเตาเนี่ยอันนี้คือเตา charcoal แล้วเราก็มีอันนี้ครับเป็น ดึงลงมา แล้วก็มองปั๊บเข้าไปนะฮะก็จะเห็นเรือลำน้ำไม่ใช่อันนี้คือที่ดูดควัน ผมรับรองนะครับว่าถ้าเกิดว่ามาที่ร้าน Sukishi นะครับ ทานเสร็จปุ๊บไปเที่ยวต่อได้เห็นไหมเดินเล่นนู่นนี่ได้เพราะไม่มีเหม็นนะครับเพราะว่าอันนี้เขาดูดอย่างแรงมากๆเลยนี่ ปรับระดับได้ครับได้ถึง5ระดับ นี่ครับไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้น รอทำไมแล้ว นี่ครับ แล้วก็นำเนื้อหมูดำนะครับที่หมักด้วยซอสเกาหลีนะครับย่างบนเตาถ่านที่เรียกว่าชาโค ป๊าบเขาให้ สังเกตนะครับ ควันมันก็จะลอยแล้วล่องขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งไม่มีการสัมผัสตัวมอสปฏิภาณใดๆทั้งสิ้นครับ โอ้โห ลืมบอกไปครับนี่ครับ น้ำจิ้มนี่คือสูตรพิเศษของ Sukishi นะครับที่ทำมาโดยเฉพาะเลยนะครับไม่มีที่ไหนหาซื้อไม่ได้ ไปเซเว่นเซเว่นก็ไม่มีนะครับที่นี่ที่เดียวถ้าเกิดว่าอยากทานแบบ ต้นตำรับ Sukishi จริงๆเนี่ยต้องมาที่นี่นะครับ
그댈 향한 윙크 한 방 내게 빠지지. 네 높은 콧대 내 몸매 어때 내 앞에서 네 모든 게 무너지고 말걸. 사랑한단 말만 말고 보여주겠니? 나도 네가 맘에 들어 춤을
เก๊กฮวยหมดแล้วครับเติมหน่อยครับ ครับผมขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณครับ เก๊กฮวยหมดแล้วครับยัง
말할 필요 없어. 다가와 내게 어서.
อะไรนะครับ
อร่อยไหมคะ
พูดภาษาไทยสิครับพูดภาษาเกาหลีทำไมอ่ะ อะไรนะ
พูดไทยแล้วอ่ะอร่อยไหมคะ
อ๋ออร่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะน่าจะใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ เกาหลีอ่ะ น่ารักอ่ะ
빨개진.